ความเคลื่อนไหวของคปท.ฮะเดินทาง ไปที่ปปช.ไปเร่งรัด การดำเนินการของปปช.เพราะว่าทางคปท.และอีกหลายคนเนี่ยเคยไปยื่นเอาไว้แล้วนะครับ กรณีเกี่ยวกับนายทักษิณชินวัตรนะมีการเลือกปฏิบัติ การพิจารณาพักโทษนะอันนี้คือเพิ่มเติมไปทีหลังอีกนะฮะหลังจากที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษ นี่วันนี้เดินทางไปก็มีคุณพิชิตชัยมงคล คุณนัสเซอร์ยีมะคุณหมอตุลนะฮะรวมไปถึงมวลชนฮะก็มีทางกองทัพธรรมนะร่วมเดินทางไปด้วย นี่เดินทางไปที่ปปช.นะฮะเดี๋ยวลองไปฟังคุณพิชิตชัยมงคลนะฮะ
นะครับ
ภายในกรอบ180วันไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามายื่น27กันยานะครับผมเข้าใจว่า27กุมภาน่าจะครบ
มีนา
100มีนาไหม น่าจะครบ180วันที่จะเป็นกรอบในการตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหม
นะครับ
ผมเกรงว่าอย่างนี้คือพอยิ่งขยายเวลามันอาจจะมีข้อผิดเพี้ยนทางข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับผมว่าที่เราตั้งใจก็คือว่าอยากให้มีการเร่งรัดอย่าง
อืม
เกรงอิทธิพลภายนอก
ฮะ
เกรงบุคคลภายนอกคือข้อเท็จจริงทางบุคคลอย่างที่คุณทักษิณออกมาเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่าเขาไม่ได้ป่วยตามที่มีการกล่าวอ้างผมว่ามันเป็นพยานบุคคลที่สะท้อนตัวเองค่อนข้างชัดเจน
โอเค
นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเร่งรัดกระบวนการสืบข้อเท็จจริงให้รวดเร็วนะครับ
ได้
นี่คุณพิชิตชัยมงคลนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งคุณหมอตุลนะคุณหมอตุลที่เดินทางไปด้วยฮะ วันนี้ก็ยืนยันว่าการเดินทางมายื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องเนี่ยเพื่อให้มีการตรวจสอบ นะประเด็นเรื่องการพักโทษนี่เป็นประเด็นเพิ่มเติมอีกนะเพราะการเข้าเกณฑ์เนี่ย อาการป่วยของคุณทักษิณเนี่ยมันไม่เข้าเกณฑ์อย่างไรเดี๋ยวฟังหมอตุลนะฮะ
ในกรณีการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษกรมราชทัณฑ์จะต้องเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่อนุกรรมการมีมติปล่อยตัวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อพิจารณาอนุมัติการพักการลงโทษกรณีเหตุพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องไม่สามารถที่จะปัดความรับผิดชอบได้ นะครับในกรณีนี้ แม้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจะมีอายุเกิน70ปีแล้วแต่ตามประกาศ นะคือสิ่งที่ส่งมาด้วย5นะครับนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการพักการลงโทษจะต้องเป็นผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะครับแต่ในความจริงนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจึงไม่เข้าข่ายที่ได้รับการพิจารณาพักโทษด้วยเกณฑ์ดังกล่าวนี้จุดที่สำคัญนะครับทั้งนี้ต้องมีหลักฐานจากแพทย์จำนวน2คน ได้ตรวจรับรองอาการเจ็บป่วยดังกล่าวมาประกอบการพิจารณาพักการลงโทษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการเคลื่อนไหวให้องค์กรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบนี่แหละตรวจสอบตามกฎหมายนะครับส่วนการชุมนุมก็ยังคงมีอยู่ บรรยากาศการชุมนุมบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะฮะยังคงมีอยู่ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะ เสบียงฮะเสบียง
ค่ะ
นะ การขนเสบียงนะไปสนับสนุนฮะ ดูคลิปฮะ
ไหวไหมไหวไหมสู้ไม่สู้
ค่ะ ขอส่งพลังด้วยอาหารสดๆ ใหม่ๆ จากชมรสันติอโศกนะคะ ส่งไปได้แล้วค่ะ มื้อเย็นนี้หลายถาดหลายหม้อเบอร์ 50 เลยค่ะ แล้วมาชิมอาหาร
นี่ฮะ ก็มีกองทัพธรรมมีสันติอโศกเนี่ยไปเป็นกองหนุนนะ
ส่งเสบียงด้วย
บรรยากาศการชุมนุมนะช่วงนี้ก็ยังคงมีต่อเนื่อง
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ต้องรอดูว่าตำรวจวันก่อนเนี่ยไปแจ้งแล้วว่าการชุมนุมเนี่ยมันผิดเงื่อนไขนะ
อืม
แล้วเอาไปฟ้องศาลแพ่งเนี่ยนะอาจจะมีการดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้
ค่ะ
นะ